ใบมิ้นที่จริงใจนะครับจ๊าบจ๊าบหลินจ๊าบหลินนะครับ น้องจ๊าบจ๊าบของแท้นะครับ ก็ อ่าวันนี้เราจะพูดถึงน้องจ๊าบนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อยากสนับสนุนช่องนะครับ โอนเงินที่เลขที่บัญชีในคอมเมนต์นะครับ หรือว่า Super Thanks ก็ได้นะครับ นะน้องจ๊าบเนี่ยตอนแรกผมก็ไม่รู้จักรู้จักแต่หลินนะแต่มีตอนที่เขาไป น่าจะไปเพจอีจันนะปกติผมชอบผู้หญิงผิวเข้มอยู่แล้วไงเขานั่งข้างๆหลินนะเฮ้ยคนนี้สวยจังนะผิวเข้มด้วยนะหน้าคมนะก็เลยชอบแล้วก็ติดตามนะตอนหลังมีเป็นคู่จิ้นจ๊าบหลินก็ชอบอีกนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย เออแล้วก็ยิ่งมารู้ว่าร้องเพลงจ๊าบของแท้ก็ยิ่งชอบอีกนะครับเนี่ยนะล่าสุดเนี่ยเล่าให้ฟังก่อน ผมอะ ทำงานอยู่ชั้นสิบสี่ใช่ไหมฮะแล้วตอนหลังผมย้ายลงมาชั้นสิบสามแต่ต้องไปปริ้นที่เครื่องเดิมคือชั้นสิบสี่ใช่ไหมครับเจอรุ่นน้องนะครับอ่าชื่อ ทีแล้วกันหมายหมายว่าชื่อเป็นชื่อแบบอ่าชื่อแบบว่านามสมมุตินะครับน้องทีเนี่ยนะฮะผมก็บอกว่าเนี่ย ทีเห็นก็ชอบติดตามอะไรเกี่ยวกับพวกแบบกระแสไงรู้จักเพลงจ๊าบของแท้ป่ะทีบอกไม่รู้จัก ทีนี้ก็มีเด็กผู้หญิงนะลูกของคุณ ของคุณพีนะครับอ่าเดินมานะครับน้องเนี่ยผมก็จำชื่อไม่ได้น้องบอกรู้จักรู้จักผมก็โอ้โหแบบรู้จักนะผมก็ อันนี้ไปเลยครับ แต่แต่แต่ไม่รู้จักว่าเป็นใคร นะครับหมายว่าเป็นใครร้องผมก็บอกไปเลยใบมิ้นที่จริงใจมิสแกรนด์ นะครับรองอันดับ เดี๋ยวนะนึกก่อนรองอันดับสองนะครับเออนั่นแหละแล้วก็แบบน้องร้องได้ไหมตอนแรกน้องก็แบบเขินๆนะตอนหลังก็ร้องครับ สวัสดีครับเรียกผมว่าไอ้จ๊าบ ไม่รู้ว่าผมอาจจะจำไม่ได้เป็นนะแต่ก็นั่นแหละเพลงเรียกผมว่าไอ้จ๊าบ ตรงนั้นมีแต่คนเท่ๆมีแต่คนเฟี้ยวๆมีแต่คนจ๊าบจ๊าบแล้วพี่จะเอาไงดีครับถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟโอ้โหแบบร้องกับน้องมันมากนะครับทีนี้ฮะหลังจากนั้นเนี่ยแป๊บหนึ่ง น้องเขาเข้าไปปุ๊บใช่ไหมยังร้องไม่จบเพลงแม่เขาเดินออกมาเฮ้ยผมก็เห็นเขายิ้มยิ้มไงผมก็ไม่รู้ว่าเขาฟังตั้งแต่แรกแล้วไงผมก็บอกว่าเนี่ยผมร้องกับลูกสาวเขาด้วยนะผมโอ้เขาเขาเขาได้ยินตั้งแต่แรกแล้วโอ้โหอายเลยแต่แน่มันมากนะน้องใบมินนะครับแล้วตอนหลังผมก็มาเห็นใน TikTok ก็มีเด็กๆร้องกันนะครับถึงแม้บอสจะบอกว่า เออ มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่า อะไรนะ คนไม่รู้ว่าใครร้องนะอิงฟ้าก็ร้องได้แต่ไม่เป็นไรไงผมคิดว่าตรงเนี้ยมันก็ก้าวต่อไปได้อย่างน้อยผมอยากให้บอสเนี่ย จัดเพลงหรืออะไรให้กับจ๊าบร้องหรือว่าอะไรบางอย่างหรือไป co กับโปรดิวเซอร์คนเดิมนะแอดการ์ดหรืออะไรที่เขาทำเนี่ยนะให้ใบมิ้นหน่อยเพิ่มอีกนะเอาทีนี้เอาให้แบบรู้เลยว่าเป็นใบมิ้น นะครับแต่จ๊าบของแท้นี่ ค่อยๆเคลมไปเรื่อยๆเดี๋ยวคนก็มันต้องมีวิธีนะครับอ่ะทีนี้กลับมาอีกอันหนึ่งนะบอสบอกว่า เนี่ยทีมงานหลังบ้านของใบมินดีมากเขาสามารถสร้าง character ซึ่งผมก็ไม่รู้แต่ก็แต่ก็คิดว่าก็น่าจะมีการสร้างบวกกับใบมินเขาก็ เก่งด้วย นะครับเออแล้วผมก็เริ่มเข้าใจนะใบมินที่จริงใจเนี่ยนะมันก็ คือมันก็ดูแบบ เออเอ๊ะอะไรเนี่ยใบมินที่จริงใจแล้วผมไม่รู้ว่ามีใครเคยใช้ไอ้แบบนี้ก่อนนะครับไอ้ที่จริงใจนะแต่ผมว่าเออก็ดีตอนหลังก็พอเข้าใจนะจ๊าบเขาจะเป็นคนตรงๆนะครับแล้วความตรงๆเขานี่นะน่าจะทำให้เขาตกแฟนคลับได้นะครับ และเขาก็ชอบเล่นมุกนะผมไปดูแต่ว่าไลฟ์ของใบมินเนี่ยไม่ใช่แนวผมเท่าไหร่แต่ก็บางทีก็ดูนะ เขาก็จะพูดแบบคือปกติเขาเข้มนะแต่เขาก็จะแบบทำฟิลเตอร์หน้าแบบออกเอาจะแนวแบบคิกขุนิดนึงแล้วก็แบบเขาจะทำเสียงแบบไอ้นั่นนะนะแล้วเขาก็จะมาพูดพูดเลยของเขาว่าพูดฝรั่งพูดเลยแต่อันนี้ขำมากเลยนะอะไรนะผมจำไม่ได้ละ น้ำปลาร้ามั้งอะไรอะ water อะไรของเขานะ แล้วก็แบบ มีมีมีเปิดแผ่นภาพเนี่ยนะเออผมก็ไม่รู้ว่าใครไปทำให้เขาอะไรเงี้ยเออมันก็น่ารักดีนะ นะอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่แบบว่าเออเป็นจามนะแต่ว่าแบบ เออวันนั้นวันนั้นไลฟ์ขายทองนะผมก็เออผมก็ชอบจามนะผมชอบดูว่าจามเขาแบบ มันดูแบบเล่นๆเขาจะต้องหาทางเล่นไปตลอดนะแต่มันการเล่นของเขานี่มันก็ดูแบบโอเคนะเออผมชอบนะก็ตกแฟนคลับได้นะครับน้องจาบน้องจาบ อืมแล้วก็ เออ ยังไงเดีย <laughs> เริ่มหมดมุกนะครับแต่แต่นั่นแหละแต่นั่นแหละผมมองว่าความจริงใจของใบมินเนี่ยมันก็เออมันก็สร้างแฟนคลับนะครับแล้วก็จาปลิตอะไรต่างๆนะครับส่วนจะ สร้าง ตัวตนใหม่ๆหรือหาวิธีพัฒนางานนะครับนี้ผมยังคิดไม่ออกนะแต่ผมก็เชียร์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดทีมเดิมเนี่ยนะ ช่วยกันคิดหรือว่าแม้แต่บอสแต่ผมว่าเดี๋ยวบอสก็ต้องหาวิธีนะครับก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าไงสร้างงานสร้างรายได้สร้างอะไรต่างๆนะสร้างฐานแฟนคลับให้เพิ่มขึ้น นะครับอีกอืมก็ยินดีกับใบมินด้วยนะครับอืมคือก็ฝ่าฟันมานะผมมองว่ามิสแกรนด์ อ่ะ top สิบด้วยแต่ผมว่าเอาเฉพาะ top ห้านะทุกคนมีจุดเด่นของตัวเองนะเอออย่างอย่างหลินเนี่ยเขาก็แบบครบเครื่องนะครับเออแล้วก็แบบ บุคลิกก็มีหลากหลายนะธรรมชาติแล้วก็มีความเป็นผู้นำนะครับเชิงรุกอะไรต่างๆนะครับส่วน ใบเฟิร์นเนี่ยนะเขาก็ขยันขันแข็งอดทนจริงจังมีวินัยแล้วก็แบบ เออแบบวีนนะอ่านี่เป็นบุคลิก character ส่วนใบมินเนี่ยก็จริงจังขี้เล่นจริงใจจริงใจขี้เล่นนะฮะแล้วก็มีจ๊าบของแท้นะครับจริงอยากให้เขาได้ร้องอีกสักเพลงหนึ่งนะครับเออจริงหลายๆเพลงเนี่ยนะก็จะตกแฟนคลับได้นะใบมินที่จริงใจนะผมว่าเออฉายาเนี้ย ใช่เลยนะครับ อ่าส่วนเหมยเนี่ยเขาก็เอ๊ะปาด้าเนี่ยครับ ปาด้าถามแฟนคลับอาจจะไม่แน่นแต่ผมว่าเขาก็เป็นสาวหล่อตอนนี้ก็ได้ character นะเดี๋ยวอาจจะเพิ่มแฟนคลับ แต่อาจจะไปเอาดีทางศิลปินนะร้องเพลงเพลงแรกอาจจะยังไม่เท่าไหร่แต่ผมมองว่า เขาน่าจะหาเพลงที่โดนกับเขาแล้วก็เดี๋ยวจะไป casting ใช่ไหม ผมว่าน่าจะได้บทสาวหล่อนะหรืออะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็อาจจะไปเอาดีทางนั้นนะก็อาจจะ work ส่วนเหมยนี่เขาก็อาจจะร้องเพลงใช่ไหมแล้วก็ เขามีความมุ่งมั่นพยายามนะปรับตัวเก่งนะครับก็น่าจะทำได้นะห้าคนนี้ก็โดดเด่นกัน คนละแบบมีบุคลิกนะครับส่วนใบมิ้นเนี่ยผมว่าก็บุคลิกแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะเออแต่ว่าจะเพิ่มบุคลิกแบบไหนให้มันดูเสริมหรือแบบนี้นี่ก็ต้องทีมไปคิดไงแต่ผมเชื่อนะครับว่า อ่ะอย่างที่บอสบอกเนี่ยว่าทีมเขาต้องแข็งแกร่งนะถ้าทีมเขาช่วยระดมหรือคิดให้อีกทีนึงนะบวกกับบอสเนี่ยเอามานะก็จะเป็นอีกตัวตนหนึ่งที่จะตบแฟนคลับขายของพรีเซนเตอร์ได้มากกว่าเดิม นะครับ อืม เชียร์นะครับใบมิ้นนะครับจ๊าบของแท้ ยังไงวะเออนะครับ นะจะคิดอะไรออกยังคิดไม่ค่อยออก นะครับเออแต่ผมเอออีกอันนึงผมชอบนะผมรู้แล้ว ไอตอน ไอตอนที่ เขาไป ไลฟ์ขายทองนะอยู่ริมสุดนะดูไม่ค่อยเด่นนะแต่ผมชอบรอยยิ้มเขานะ คือจริงๆหลายคนนะผมก็ชอบรอยยิ้มแต่ว่าจ๊าบเขาจะรอยยิ้มแบบขี้เล่นนะแล้วบางทีดูเหมือนเจ้าเล่ห์นะเขาจะแล้วมันบุคลิกแม่งขัดกันเนี่ย <laughs> ใบมินที่จริงใจแต่หน้าตาดูเจ้าเล่ห์นะแต่ผมว่าสุดท้ายเขาเป็นคนแบบเปิดเผยแล้วก็ตรงไปตรงมาดูบุคลิกก็รู้แล้วตรงไปตรงมานะซื่อๆนะครับซึ่งก็ชอบนะก็เด่นนะเออแต่มันแต่แววตามดูเจ้าเล่ห์ไงก็เลยบอกใบมินที่จริงใจวงเล็บเจ้าเล่ห์ <laughs> ไม่รู้ว่าตัวตนแบบไหนถ้าเกิดว่าคิดขึ้นมาได้แล้วปั้นออกมาแล้วขายได้ทำให้น้องได้ยอดขายยอดพรีเซนเตอร์อะไรเติบโตได้ผมว่าก็ช่วยกันคิดนะครับ เหมือนกับที่จ๊าบของแท้เนี่ยช่วยไอ้นั่นมาแล้วแต่ผมว่าเนี่ยต้องหาวิธีทำประโยชน์ จากเพลงจ๊าบของแท้ได้มากกว่านี้ไม่รู้ยังไงก็แล้วแต่ลองไปหาวิธีนะผมว่า อืมน่าจะ work นะครับโอเคนะก็อยากสนับสนุนช่อง โอนเงินได้ที่ เลขที่บัญชีในคอมเมนต์นะครับแล้วก็หรือ Super Thanks ก็ได้นะครับก็เชียร์ให้น้องใบมินที่จริงใจหรือน้องจ๊าบเนี่ยนะครับ รวยขึ้นรวยขึ้นนะครับมียอดขายมีแฟนคลับ แล้วก็มีงานพรีเซนเตอร์ปังๆตลอดนะครับปีนี้ปีหน้าและปีต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ